อุ้ย มึง ชามก๋วยเตี๋ยว คือสิกินเบิดล่ะ เอาถ้วยใหญ่ ถ้วยกะ ถ้วยใหญ่คัก บ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ครับ โอ้ย ถ้วยบักใหญ่เลย คัก แซ่บพร้อม เข้มข้น ผักกะหลาย ผักกะสด อุ้ย บักพริกนี่กะ ผู้ใดมักเผ็ดนี่บ่ ว้าย กินเบิดถ้วยก็ได้ ผักกะสด งาม อันนี้ก็กรอบ ยังก่อน เกี๊ยวนี่ก็กรอบ อุ้ย มา มา บ่อนสิได้เลียฮอดแขนศอกบ่นี่